กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทอง channel อีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้บ่าวเตียงก็ขับรถผ่านมาทางบ้านนาทองเนาะอยู่เมืองพีนพี่น้องแขวงสะหวันนะเขต และบ่าวเตียงมาเห็นเฮือนหลังหนึ่ง นี่แหละพี่น้องอยู่ริมทางเนาะ บ่าวเตียงก็เลยแวะถามเพิ่นมีคนเฒ่าแล้วก็มี ผู้หญิงคนหนึ่งที่มีลูกเนาะพี่น้องปรากฏว่า ถามมาแล้วก็บ่มีหยังทุกข์ยากขาดแคลนเนาะ บ่มีไร่บ่มีนาพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เราก็นั่งอยู่หั่นแหละเดี๋ยวจะไปถามรายละเอียดพร้อมๆกันเนาะพี่น้องเนาะบ่เตียงก็เพิ่งถามคร่าวๆเมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ย สบายดีแม่ตู้สบายดีสบายดีสบายดี โอ้ย อัน ลานบ่นี่
เออ
โอ้
ข่อยนี่เล่น
โดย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 
อันนี้ลาบ
เดี๋ยวขอโทษขอโทษ หนีบไหม จะชื่อหยังแม่ตู้
ชื่อหัน
แม่น
สะเคียน
สาวเขียน
เจ้า
อายุจักปีเด้
โอ้จนกระแดงโหลดก็ได้แค่ว่า
เขียววองอยู่แต่จักปีว่ะ
โอ้เชิงแล้วลูกเอ้ย
โดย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  บัดนี้ไผอันนี้ลูกหรือหลานอันนี้
หลาน
หลานอยู่นำเจ้า
อยู่น้ำกอย
เจ้าชื่อหยังอันนี้
ชอน
อายุจักปีล่ะ
จักละ
จักปีล่ะ
อายุนี่ 19 ปี
19 ปี มี
เป็น
ลูกเจ้าบ่อันนี้น่ะ
เออผู้เดียวนี่
ใช้ผัวเราจ้ะ
ไปหาขี้ชี้ชื่อเขา
โอ้
ชื่อเขาเคี้ยว
อยู่นำกันกับเจ้านี่
เออ
เพื่อนซานก็อยู่นี่บ่นี่
เออ
เออ ให้หน้าตะกร้าเจ้าก็บ่มีบ่
นี่ไหนาเขาบ่เฮ็ดเขาตัดปะแล้วเขาบ่เฮ็ด
เอาข้าวใช้กินบัดนี้
เฮาเกี่ยวนะเขาเกี่ยวชาวนาจุนี่แหละ
แม่เกี่ยวเขา หาเงินแล้วก็ชื่อ
หารับจ้างเอา
เออ
โดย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  เจ้าก็เป็นคนอยู่ในบ้านนี่ได้บ่
เออก็ในบ้านนี่แหละ
บัดดินมองอยู่นี่ได้ดินเจ้าเองบ่
ชื่อ
ของดินของไผ
ดินของตะกงพุ่น
ชื่อเป็นของเจ้าแหละ
เออเป็นของแม่แล้วลูกเอ้ย
เท่าไรชื่อนี่
5 ล้าน
5 ล้าน
อ๋อชื่อแต่เฮงเลย
เออ จักเท่าไรปีแล้ว
โดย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  บัดว่าลานนี่ลานเจ้าใช้ชะเมเพิ่น
แม่ตายแล้วเขาฆ่าทิ้ง
ตาย เอ้า ไผฆ่า
นับคนในบ้านนี่แหละ
เอาเป็นหยังจังฆ่า
ก็มันก็ได้เมีย ได้เมียแล้วอยากเอาเมื่อแม่จุนี่แหละ มันอันนั้น
เพิ่นได้ใดก็แม่
ใช่
อันที่ว่าเพิ่นฆ่าหาเป็นหยัง
ผู้ชายหันได้เมียแล้วอยากเอาเมื่อแม่จุนี่แหละ ย่านผิดกันแล้วก็ ฆ่าลูกค่อย
โอ
ฆ่าอยู่กับป่า
ถือผ้า ได้ 5 เดือน
้ ถือผ้าได้5 เดือน ผัวแล้วบ่ฆ่าถิ่ม
บ้า ผู้บ่าวนี่
ชุ
ผู้บ่าว
แหละ ผู้บ่าวพอเพื่อนนี่แหละ
เจ้าบ่กับเจ้า
อ๋อ โดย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 
ตีบักชอย
อืม บัดนี้ก็เลยอันเฮือนซานเฮือนแม่เราอยู่ไสน่ะเฮือนเจ้าน่ะ บ่ล่ะ
ดงเก
เพื่อนแม่แล้วนี่ลูกชาวคอยนี่แหละ
อยู่บังไดเฮือนเพิ่น
เอาก็
อยู่นำกันนี่
อยู่นำกันนี่แหละ
อ๋อ
แล้วก็คอยเลี้ยงเอาอยู่นี่
เอื้อยเอื้อยผู้นั้นเอื้อยแม่นี่
อื
แม่ค่อยเป็นเอื้อย
ม โดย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  แล้วผู้บ่าวเพิ่นฆ่า อ๋อเป็นโทษอยู่บ่เพิ่นนั่นอยู่บ่
เป็นโทษนั่นแหละ
โอ้เพิ่นเฮ็ดได้ไดเพิ่นฆ่าแบบใด
แทกนั่นนี่แทกนั่นนี่แทกนั่นนี่ขอโทษนั่น
แทง อ๋อ
หน้าตาคือเห็นถูกเปื้อน
ตัวนี้แขวหมดเลยลูก้
โอ
จึงค่อยสลบ ไปจากแนวหายเลย
เห็นกับตานี่
เขาขาปะอยู่หัวผู้พุ่น
โอ
ผู้ใดเห็นกับหันดอกยันว่ายันสมมุติว่าเฮานี่บอกนี่ยันว่าเฮาขาเขา
้ อื
เขาจะติด
ม โดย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 
อันปูต่อไป
แม่ก็ตายป้าบัดพ่อเจ้าได้ซะ
ขอเอาเมียใหม่แล้ว
พอเมียไหม
พ่อ ไปเอาเมียใหม่
ไปอยู่7ชั้น
อย่าให้ล่ะอย่าให้อย่าให้อย่าให้ เอาล่ะขนมมาให้เพิ่นกินเลยเพิ่นสิบ่ได้ให้แกกินวะแกกิน อันผู้หญิงหรือผู้ชายน่ะ
นี่
อายุจักปีเด้ ฮอดแล้วบ่ปีหนึ่ง
บ่ฮอดปีฮอด10 เดือน
10 เดือนน่ะโอ
11 เดือนนี่แหละ
้11 เดือน
อันตีเลย
มีลูกผู้เดียวนี่บ่
เดียวแล้วก็หาก็เอา2 ปีผัวก็
อืม คนบ้านเดียวกันนี่บ่ผัวเจ้าก็
หลวงพระบาง
หลวงพระบาง
ป๋อ
กายหลวงพระบางอีก
ไปเจอกันได้อยู่ไสน่ะ
เจออยู่ในเตาถ่าน
เจอ <laughs> โอ้ไปเฮ็ดได้จึงเจออยู่เตาถ่าน
ไปเฮ็ดงาน
ไปเล่นกันอยู่เตาถ่านเลย
เฮ็ดงาน
ไปเฮ็ดงาน
เฮ็ดงานอยู่เตาถ่าน
แม่น
โอ้ <laughs> โอ้เจอเจ้าก็ไปเฮ็ดงานอันนั้นเฮ็ดถ่านบ่
โดย
เราก็ไปเฮ็ดงานอยู่หม้องเตาถ่านไปเจอกัน อ๋อโดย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  แล้วเพิ่นคือลงมาไกลแท้เนาะ
ไปหาเฮ็ดเวียก
ได้เงินเดือนแพงอยู่บ่เพิ่นเฮ็ดเวียกเตาถ่านโอ้
บ่ได้ไปนึงเลยเดี๋ยวนี้
เฮ็ดถ่านก็แพงอีหลีเนาะ4-5 ล้านพู้น
โดย
จ้าจ้ะ
อืม โดยโดย
โวนเตะ
โดยโดย เพิ่นกินนมอยู่บ่เดี๋ยวนี้เนาะ
กิน
กินนมหยังกินนมแม่บ่
กินน้ำแม่
อ๋อ ข้าวได้ใช้ย่ำเอา
บ่ไม่ได้กินข้าวกินข้าวป้อนนั่นแหละข้าวก้ม
ข้าวก้ม
ข้าวเหนียวเฮานี่ ปาโธ่ โอ
อยากให้จกกิ้นเอง
เจ้ากินเลย แน่นอนแท้ว่ะ มาอยู่เมืองนอนก็อยู่นอนอยู่นี่เนาะจักคนอยู่นำกัน
สามทั้งพวกค่ะสามคน
สามคนสี่คนทั้งลูกนี้
เออ
อันขอโทษเด้อบัดประตูได้จ้ะยายผู้
พอตู้ตายแล้ว
ตายแล้วตายแต่หึงแล้วบ่
โอ้ย
ตายแต่คอยยังน้อยๆจำบักอันแลนเมื่อกี้เห็นแล้ว
เจ้าก็ได้อยู่กับหลานบัดนี้
ไปได้หายได้ลูกเอ้ยหายได้
โดย พี่น้องเพื่อนชาติอันนี้ก็ปลุกแต่หึงแล้วบ่นี่นะ
บ่ปลูกวังพี่กายตัวเองบอกกับแม่อยู่ในตู้มันได้ตูบแม่ลูกหลา
อันนี้
เออลูกเอ้ย
แต่ก่อนจะอยู่นี่บ่นี่
แม่นแหละ
โอ้เนาะพี่น้อง นี่แต่ก่อนเราอยู่ตูบนี่พี่น้องเอ้ย
นอกร้อย บนควย
บัดนี้เฮ็ดหยังเฮ็ดคอกหมูบ่หรือคอกไก่นี่
เดี๋ยวนี้เอาไก่เข้าแม่ออก
เอาไก่
เอาเป็ดเข้า
<laughs> อ๋อ
ขนมอันนี้ก็แกงขนมมันนะ
นี่เนาะพี่น้องแต่ก่อนเราอยู่นี่พี่น้องเอ้ย
ขนม
บัดนี้เราอัน แบบว่ามันทรุดโทรมแฮงแล้ว
เป็นสตรอรี่ ลายขนาดนี้
เรามันย้ายขึ้นอยู่นี่พี่น้องเอ้ย
ขนมเค้ก
โอ้ ยังพอใครอยู่น้อยหนึงเนาะ บัดอันน้ำในฟืนไฟบ่ได้มีบ่นี่เจ้าไปเอาใส่
บ่
เอาหยังจะเยืองกลางคืน
เพิ่นชักได้ทางถึง
แผ่นจากนั่นน่ะ
โดย น้ำได้ใช้ไปตักเอาใช่ไหม
น้ำมาดาน
น้ำก๊อกก็อยู่น้ำช้างแบกเอาอยู่หน้า
โห
อันนั้นน้ำก๊อก
อันนี้โหน้ำก๊อกไผ่นี่
น้ำก๊อกน้อง เออน้องค่ะ
โดย มื้อนี้กินข้าวกินน้ำแล้วบ่แม่
กินแล้ว
กินกับหยัง
กินแกงเห็ด
เฮ็ดหยังเนาะ
เห็ดบด
เฮ็ดบดออกบ่ทางนี้
บ่ก็ขายเป็นคันรถ
บ่
แต่สาวนี่เขาไปแกะ
โอ้โดยเจ้าบ่ได้ไปหาไปขายบ่
เขาก็ แม่เลี้ยงงัวงัวชงโต
ไปเกี่ยวข้าวก็จุงไป ตะแลงจุงมา
ไปบ่ได้นี่
ไปเกี่ยวข้าวรับจ้างบ่
เอาเข้า
เอาเข้า
เพิ่นให้ได้ไดแม่ตู้
สองมือต่อซอบ
สองมื้อต่อสอบหนึ่ง
สองคนละมือละซอบ
อ๋อ
แม่ก็บ่ได้อยู่เพิ่นเจ็บแอวแม่เจ็บแอวได้ไปบ่ได้ เจ็บหมดอัน
เจ้าก็ไปเกี่ยวข้าวบ่เจ้าก็
เกี่ยวแล้ว
อ๋อเดี๋ยวนี้ก็ไปอยู่ มื้อนี้บ่ได้ไปบ่แม่
บ่
บ่แล้ว
แล้วเลยหายตอนอื่นดิสิไปหาเกี่ยวโคกมันอีก บ่กินอีหยังลูกเอ้ยตอนนี้ไปหา เดือนเก้าเดือนสิบ
ไอเบิร์นตั้งนี้เลยนะ หายลุงหายเด้
อย่าดื้อครับอย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้อ อย่าดื้อเด้อ
มันอยากได้ในคอ มันเด็ก มันเด็กได้
นี่ๆๆ เอาบ่นี่
โอ้ อันนั้นแฮงมั่งแหละ
โอ้ ไปหามาแล้วนะ แฮงฉันว่าดีใจ โอ้ คอมันทับทิ่มหมด มันจับมันจิ้ม บีบ
โดย โดย พ่อเพิ่นไปเฮ็ดหยังนะเพิ่นให้ เพิ่นกินอยู่บ่ขนม คือแกะให้เพิ่นกิน กินได้อยู่บ่นั่นน่ะ
มันกินเปื้อนหมดเลย
อย่าเพิ่น คือเขา พอแต่เพิ่นบ่ให้ <laughs> บ่ได้ซื้อนมติดรถมาซ้ำเนาะ นมเล็กตะสอกตะซอยนี่เพิ่นกินอยู่บ่
โดย บ่พอ
บ่พอ <laughs> โอ้ คุอันนี้เอามาจะใช้ คุเหล็กคุหยังนี่
มูลย่ามูลปู่ให้ ลาวเชียร์ เขาเชียร์หมดแหละ แม่เอาเมือ
ยังมีแบบนี้อยู่นี่เนาะ โดย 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 ไปหาเอานี่คุเนี่ย ไปหามานํมากินก็บ่ โอ้
เขาใช้ไผเขาได้ เอ้า แม่บ่มีเงินเอาใช้
ไฟฟงไฟฟ้าก็บ่มีเนาะ โดย โดย แพงนะอยู่บ้านนี่เพิ่นเข้าไฟเข้าเท่าใดเนาะ
ก็บ่ได้แพง ห้องรัฐบ่ได้แพง อันนี้ก็ไฟเอกชนนั่นเด้ เฮือนน้องข้อยหั้นเด้ ไฟเอกชน เขาซื้อแต่เขา 10 ล้านพุ้นแหละ
ป๋อ เข้าไฟฟ้า 10 ล้านพุ้น
เดี๋ยวนี้เขาลดลง 8 ล้าน เขามีผู้เอาเข้า แม่บ่มีลูกเอ้ย หาเงินมีแต่ถิ่มใส่แป้งนัว เกลือ หมากพริก
สมมุติว่าไปเกี่ยวข้าวรับจ้าง เฮาบ่เอาข้าวนี่ เพิ่นเอา เพิ่นให้มื้อเท่าใดอยู่บ้าน
40 50 เขาซื้อก่อนก็สอบหนึ่ง 300,000 เขาชาญ แม่ซื้อ
โดย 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 เฮาก็ไปเกี่ยวข้าว บัดเอาข้าว เฮาบ่มีข้าวกินเนาะ แต่เอาเงินก็วันละ 40 พัน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ประมาณ 100 กว่าบาท ประมาณ 110 บาทเนาะพี่น้องเนาะ มื้อหนึ่งเกี่ยวข้าวเบิดมื้อพี่น้องเอ้ย จักโมงไปเกี่ยวนี่ สมมุติว่าไปเกี่ยวข้าวรับจ้างนี่
เท่ากัน
7 โมง
7 โมงเช้านี่ ฮอดจักตอนแลงเด้ซะ
ตอนแลงก็ 6 โมง
อ๋อ 7 โมงฮอด 6 โมงพี่น้องเนาะ
หมู่พาเลิกยามใดก็เลิก
บัดวิดนี่ได้ใช่ไหม วิดยามเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำไปเฮ็ดหยัง
ไปหาขอ
ไปหาขอ
ขอ
ไปขอเอาบัดนี้
โดย บ่มีนาเฮ็ด
โดย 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 โดย
เฮ็ดแม่เว้าจะเฮิงบ่ได้จังอันนั้นตายใช่เด้
ทุกข์ เอ้า คือบ่อยากตายแล้ว จะเว้า ทุกข์ จะเว้าแบบนั้น
ลูกเอ้ย นาก็บ่มี
อ๋อ
หมู่คนเขามาเยื่อยๆ แม่เบิ่งมีแต่น้ำตาออก มีดินนาเนี่ยว่าเฮ็ดนำหมู่
โดย โดย ก็จะ
รถก็บ่มี
โอ้ยเนาะ ชีวิตก็ขัดสนอีหลีพี่น้องเอ้ย แซ่บบ่หำ
ດຽວມັນໝົດ.
ພໍດີເຮົາຊື້ຕິດລົດໄວ້ຫັ້ນແຫຼະ ແຕ່ບໍ່ໄດ້ຊື້ນົມມາໄວ້ຊ້ຳ. ແຊບບໍ່ຫຳ? ກິນ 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 ກິນ. ແຊບຢູ່ດອກເພິ່ນເນາະ. ອັນຢູ່ໃນບ້ານນີ້ ຢູ່ໃນບ້ານນີ້ເປັນອັນນັ້ນຊົນເຜົ່າຫຍັງເພິ່ນເອີ້ນ? ລາວເທິງບໍ່ ຫຼືວ່າ ອໍ ໃນບ້ານນັ້ນກໍແມ່ນເບິດບໍ່?
ຮະ?
ຢູ່ຂ້າງໃນນັ້ນກໍແม่ນບໍ່? ປະມານຈັກຫຼັງຄາເຮືອນໃນບ້ານ?
ວ້າໂທ້ ຫຼາຍແຫຼະ.
ຫຼາຍບໍ່? ຮອດບໍ່ 200-300?
ເອີ ຊ່ຳນັ້ນແຫຼະ ຂອງເຂົາຢູ່ແຕ່ພີ້ຈົນຊອດໃຕ້ພຸ້ນ.
ອໍ ທາງເຂົ້າໄປສຸດນີ້ຮອດໄດ້ເລີຍບໍ່?
ຮອດໄດ້ເລີຍ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເຂົາກໍມີແຕ່ເຮືອນຫຼັກພວກໃຫຍ່ແຫຼະ.
ເຂົາໃຊ້ຊິເຄີຍ ມີແຕ່ຊຸກກໍຊຸກຢ່າມາ ບໍ່ໄດ້ວ່າບໍ່ໄດ້ເຊົ່າ.
ໂດຍ.
ບໍ່ໄດ້ຢູ່ໜຶ່ງ ເຄີຍເມືອເລີຍເດ້.
ເຄີຍກໍໜີແຫຼະ ລະເບາະຢູ່ແຕ່ລະເບາະ.
ຫັ້ນ ຢາກສະຫຼົບໄດ້ແລ້ວ.
ຢາກນອນແຫຼະ.
ເອີ.
ເອົ້າ ກິນອີ່ມແລ້ວຢາກນອນແລ້ວບັດນີ້.
ເອີ ງ່າຍຄືກັນໄດ໋ ງ່າຍ ບໍ່ໄດ້ທຸກໄດ້ຍາກ ເທົ່າແຕ່ກະດານຫັ້ນແຫຼະ.
ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ນອນແລ້ວ.
<laughs>
ເອົ້າ
ອຸ້ມດີລູກ ອຸ້ມດີ.
ຄືນອນງ່າຍນອນດາຍແທ້.
ເອົາ ກໍແບບນີ້ແຫຼະ ຄູ່ມື້ນີ້ແມ່ເອົາກໍບໍ່ໄດ້ທຸກ.
ໂອ້
ຄັນລົງຕາລາງທົ່ວໝົດ ຄັນຄ້າງໃນເຮືອນນີ້ກໍເຮັດຮົ້ວ ເບິ່ງເຮັດຮົ້ວນີ້. ໄອ້ຕີກວຍກໍໄປນອນ ໄປນອນໂລດ.
ນີ້ລູກ ນີ້
ເພິ່ນກໍມີລູກນ້ອຍພີ່ນ້ອງເນາະ. ເປັນຄົນຄອບຄົວທີ່ທຸກຍາກຫັ້ນແຫຼະ ເວົ້າງ່າຍກໍໄດ້.
ໂອ້ຍ.
ຮອດຍາມແລ້ງແລ້ວກໍບໍ່ມີແນວເຮັດ ແລ້ວກໍໄປຫາຂໍບໍ່ ໄປຕຸ ໄປຂໍຢູ່ທາງໃດ?
<coughs> ຂໍຢູ່ພຸ້ນແຫຼະ ດຽວນີ້ຈັກປີຊິມາ ຈັກໄດ້ໄປຈັກບໍ່ແລ້ວລູກເອີຍ ເຂົາວ່າພະຍາດໂຄວິດ.
ອໍ ໂດຍ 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 ໂດຍ.
ຫາຂໍ ฉัນຂໍໃນບ້ານນີ້ແຫຼະ ນຳເອື້ອຍນຳນ້ອງນີ້ແຫຼະ. ເທື່ອລະ
ເອື້ອຍນ້ອງກໍມີຢູ່ບໍ່ ຢູ່ໃນບ້ານນີ້ກໍໄດ້?
ມີ ເອື້ອຍນ້ອງບໍ່ເຄພະຄາແລ້ວ.
ອໍ ຜູ້ມີເພິ່ນກໍມີບໍ່?
ມີ ເຂົາໃຫ້ບ່ອນລະໂລ ບ່ອນ 2 ໂລ ບ່ອນລະຖ້ວຍຫັ້ນແຫຼະ ໄປຫັ້ນແຫຼະ. ເຫັນກໍໄປຫາ ແມ່ວ່າໄປຫາແຕ່ດຽວນີ້ໂຫໂຮມ ແມ່ວ່າ
ອໍ
แล้วก็หาเงินชื่อเอาเท่านั้นแหละ
หาเงินหาแบบใดยามแล้งนี่เนาะ ส่วนหลายเพิ่นไปหาพากันไปหาอยู่ในบ้านนี่เพิ่นหาแบบใด
หาเขาผู้เฮ็ดใหม่ก็ตัดไม้ผู้ได้รถแม่บ่มีรถ หากี่ชีนี่แหละขาย มือหนึ่งช่องโล
หาขี้ชี้ขาย ขี้ชี้โลเท่าไหร่อยู่เฮ้ย
โลหนึ่ง15,000
เจ้าเจ้าเจ้า แม่นี่บ่มีมาตั้งแต่เกิดเลยบ่โดยจั่งใด
ได้
ตั้งแต่เกิดมาก็บ่มีเลยบ่ไร่นาแต่กะบ่มี
มี ผัวตายแล้วก็ มาอยู่ บ้านนาทองนี่ก็บ่มีหน้ากับพุ่นก็ ผัวตายแล้วก็แล้วบ่ได้เฮ็ด
ตะกี้จะไปอยู่นำผัวบ่ อ๋อ
มาอยู่น้ำผัว ผัวตายแล้วก็มาอยู่ บ้านแม่แม่ตายเลยเด้
ตะกี้น่ะไปอยู่ผัวอยู่บ้านอื่นพุ่น โดย บัดนี้แล้วก็อันผัวตายแล้วก็เจ้ามาอยู่พี่เพิ่นบ่ได้ปันให้บ่จ้ะทางผัวเจ้า
เคยผัวอยู่กับผุนเคยสิปัน บ่มีลูกผู้ชายแม่ มีแต่ลูกแม่หญิงผู้เดียวฮะ
เพิ่นน่ะบ่ปัน
บ่แล้ว
อ๋อ แล้วมาหาปลุกเอาอยู่ใหม่อยู่พี่บัดนี้
มาหาพี่ก็บ่มีหน้าอยู่ซื่อๆ
จักปีแล้วนะเพิ่นตายผัวเจ้า
โอ้ กว่าละ10 ปลายปีพุ่นแหละ
10 ปลายปีพู้
เฮ้ยหมดแล้วแบะกินชอเด้อเครื่องปลูกฮะ
อ๋อ แบกเข้าสวนเพิ่น
บ่ได้ข้าวมันอยู่นอกมันกินใบใหม่
อ๋อตะกี้น่ะเจ้าอยู่นี้เนาะ
แม่นแหละ
อ๋อปลูกอยู่นี่กระท่อมอยู่นี่ จักปีอยู่ในกระท่อมมัน
2 ปีพุ่นแหละจังไดอันนี้ฮะ จังได
ผัวสิละอันนี้บ่ว่าเอาจักเล็กเลื่อย เอาเล็กเลื่อย
ไผเฮ็ดให้อันเรือนหลัง
ผัวอีนี่ อีนี่เอาผัวแล้วก็พร้อมกับ อยู่นานแล้วก็บ่จักหมดบ่จักยังครบแล้วก็หาตัดไม้กลมมากอะ ปู
เฮ็ดเอาเดี๋ยวนี้พอได้อยู่นี้เนาะ
ตัด พอได้อยู่
โอเคโอเคพ่อแม่พี่น้องเห็นแล้วก็ได้ ข้าวน้ำซ้ำปลากินก็ บ่มีเนาะ
บ่มีแล้วลูกเอ้ย
เอาซะบัดนี้เฮาสิอัน ซอยเจ้าก่อนเด้ออันพอได้เจ้าไว้ซื้อขมะคำพู กับหลานเจ้าก็ได้เอ้า
สาธุลูกเอ้ยให้อยู่ดีมีแรงลูกคำไป
เฮาให้ 100,000 เด้อ ดูเอาฝากไว้พรให้เพิ่นแหน่เงินผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากไว้นี่แหละ
สาธุ
ขอบมุกขอบใจเพิ่นแหน่เด้อแม่ตู้
นั่นนี่คำขอบมกขอบใจให้อยู่ดีมีแรงลูกเอ้ยมื้อหน้าหาหือกะให้หลับให้ด้วยกว่านี่จ้าธุ
สาธุเนาะ โดยเก็บไว้พอได้ซื้อขมะคำพู โอเคเนาะ สำบัดนี้เนาะ อันเฮาสิขอตัวกลับก่อนมื้อนี้เด้อแม่ตู้เด้อ โดย ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ
จ้า
โดย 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 ก็โอเคเนาะพี่น้อง บ่าวเตียงก็สิขอโตเดินทางกลับก่อนมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ก็เรื่องราวมันก็สิว่าจั่งใด แล้วก็เป็นครอบครัวหนึ่งที่บ่มีหยังเลยพี่น้อง บ่มีไฮ่บ่มีนาเนาะ ผัวก็ตายปะพี่น้องเอ้ย ลูกสาวก็ตาย แล้วก็อัน แล้วก็อยู่กับหลานตอนนี้เนาะ พอได้หลานนั่นแหละ ได้เบิ่งได้แยงพี่น้องเอ้ย แต่ก่อนเราอยู่กระตุ๊บกระตูบพุ้น บัดนี้เราก็พอแบบว่า พออันหาเอื้อยหาน้อง แล้วก็พออันผัวของหลานลาวมาปลุกนี่ก็พอได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าขาดแคลนข้าวน้ำซ้ำปลากิน บ่มีไฮ่บ่มีนาพี่น้อง ก็หาขอกินไปวันๆ ช่วงนี้ก็พอได้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนาะ เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำรับจ้างหั้นแหละ ก็พอได้มากินพี่น้องเอ้ย แล้วก็เป็นอีกครอบครัวหนึ่งที่ทุกข์ยากขาดแคลน คำสิเว้าแล้วก็พี่น้องเนาะ ก็บ่มีหยัง แล้วก็พอได้แต่ดินอยู่นี่พี่น้องเอ้ย ดินอยู่นี่ก็เราซื้อเอาตั้งแต่หลายปีแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ตั้งแต่พอเรามีหาเงินได้ก็ 5 ล้านกีบเบิดนี่พี่น้อง ก็พอได้อยู่ตรงนี้แหละเนาะพี่น้อง ก็คือเรื่องอื่นก็บ่มีหยัง ไฮ่นาตะกร้า ข้าวน้ำซ้ำปลากินก็บ่มี มีแต่เฮือนหลังนี้พอได้อยู่กับดินอยู่ในนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็สิประมาณนี้ชีวิตครอบครัวนี่พี่น้องเอ้ย เอา โอเค สำหรับมื้อนี้บ่าวเตียงขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันมื้อหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้บ่าวเตียงขอกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อเนาะ